ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน BAOJI Grand Sale ณ ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามนั่นเองค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณ
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น โทษทีครับไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวทำตามผมนะฮะ
คุณนนนท์คะมีเทคนิคอะไรที่จะมาแชร์ให้แฟนคลับเราได้ทราบกันบ้างว่าเวลาแต่งตัวเอาไป mix and match กันยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยครับ
ค่ะ
มั่นครับไม่ว่าจะ match อะไรยังไงมันก็เข้าถ้าเรามั่นใจ
ค่ะ หนึ่งคือมั่นใจ
ใช่ หนึ่งคือมั่นใจ สองคือสบายเราต้องแบบว่าสบายสบายตัวสบายตัวสบายใจในการแต่งตัวมันจะได้แบบว่าดูดีสำหรับเรา
อ่ะ ค่ะ จะได้มั่นใจด้วยแล้วก็สบายด้วย
ใช่ครับใช่
มั่นและสบายใจและที่พลาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
รองเท้าบาโอจิของเราค่ะ เห็นไหมคะ
ถ้าผมยกขึ้นมามันจะดูน่าเกลียดไหมฮะ
อาจจะ
โอเคฮะรองเท้านี้ครับ
เขาทำอะไรก็น่ารักเนาะดูเราสิเราทำตั้งนานไม่กรี๊ดเลย <laughs> ค่ะ
เสื้อสวยครับ
อ้าวยังขาดอีกคนนึงค่ะ อุ้ย
ผมมีคำถามอย่างเดียวฮะไอ้หน้าหล่อนี่ใคร
ใครคะใครคะ
พี่นนท์ครับพี่นนท์
อ๋อ
แต่ว่าพี่นนท์ครับทำไมชอบทำหน้ายู่ใส่ผม
ครับ
โอ้ยพี่เล่นมุกอ่ะ